นี่นะครับเป็น ตะกรุดหลวงพ่อมหาแกนะครับนี่ ดั้งเดิมนะครับน่าจะเป็นมีรอยถักเชือกนะครับนี่นะครับ แต่ว่าน่าจะเชือกน่าจะหลุดไปนะครับเพราะว่าตะกรุดเนี่ยถ้า เดี๋ยวนี้นะครับสมัยก่อนไม่มีปัญหานะครับรับมาจาก คนเก่าคนแก่เราจะรู้ที่นะครับแต่แบบเนี้ย คน สมัยนี้นะครับหรือว่าช่างตอนนี้นะครับก็ จะต้องเอาความแน่นอนแน่ชัดนะครับต้องแกะแล้วคลี่ดูนะครับ ตะกรุดดอกนี้เจ้าของบอกว่า ดั้งเดิมเนี่ยมีเชือกอยู่ไม่ไม่เต็มนะครับเพราะว่าหลุดไปก็เลยต้องต้องต้องตัดออกแล้วก็แกะดูด้านในนะครับผมซื้อมานี่ผมยังไม่ได้แกะดูนะครับแต่ว่าเจ้าของบอกว่าเป็นยันพระพุทธนะครับก็ต้องเป็นหลวงพ่อมหาแกแน่นอนนะครับนี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูไปพร้อมๆกันนะครับว่า เป็นหลวงพ่อมหาแกจริงหรือเปล่านะครับนี่ เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวผมต้องพันใหม่นะแกะแล้วพันใหม่อีกทีนะครับ นี่เก่ามากนะครับนี่ ถือว่าเป็นยุคต้นๆนะครับเดี๋ยวผมให้ไปแกะดูว่าพระพุทธนะครับ สวยหรือเปล่านะครับเป็นยันพระพุทธจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ ดูเลยดูเลย นี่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 ใช่ไหมใช่ไหม พี่ๆว่าใช่ไหมนี่ นี่ นี่นี่นี่ผมอ่านยันไม่ค่อยเก่งนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับผมอาจจะอ่านให้พี่ๆฟังไม่ได้นะครับ นี่แต่ว่าผมจำยันอักขระหรือว่า ตัวองค์พระหรือว่าตัวยันได้นะครับ นี่นี่นี่ดูกันเลยเดี๋ยวดูกันเลยลุ้นเลย นี่เลยนี่เลยอ่ะ อ่ะ เห็นแล้วนี่เห็นฐานพระแล้วเห็นฐานพระแล้วนี่นี่นี่ นี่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 อือหือ สุดยอดเลย นี่นะนี่นะนี่นะ ฟึบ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 ใช่ไหม ใช่องค์พระไหมนี่นะ ใช่ไหม นี่ ใช่ไหม พี่พี่ว่าใช่ไหมนี่นี่ เอสเอส เอสนี่นี่ ฟึบจะหมดแล้ว อีกนิดเดียวฟึบ ฟึบฟึบ โอ้โห ไม่เคยแกะเลยนี่ ข้างในนี่แสดงว่าแกะแค่ดูแค่เอ่อด้านหน้านะขออนุญาตเช็ดนิดนึงนะเพราะมันเป็น คราบฝุ่นนะ นี่นี่ นี่นี่อึ๊บนี่นี่ นี่นี่โอ้โหแสดงว่าเขาแกะไม่ถึงนี่นะเราก็คงไม่แกะหมดนะครับนี่ แต่แบบนี้ ดูง่ายดีนะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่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  สวยสวยขายกันสามสี่พันนะครับแบบนี้นะครับ สภาพนี้ก็ยังได้หลักหลายพันอยู่นะครับก็ยังหลักพันบวกลบนะครับ น่าจะได้สักสองพันบวกลบนะครับองค์นี้นะครับนี่ เดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตม้วนเก็บนะครับนี่นะม้วนกลับเหมือนเดิมนะนี่นี่ อันนี้เป็น ตะกรุดหลวงพ่อมหาแกนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นตะกรุดที่หาเจอยากมาก พบเจอน้อยมาก ท่านจะทำให้เฉพาะลูกศิษย์นะครับ ใกล้ชิดนะครับ นี่แบบนี้นะครับ อันนี้ถือว่าได้มาก็ถือว่าเป็นบุญนะครับ นี่ส่วนพี่ๆที่ อยากจะเช่าบูชาต่อนะครับ ผมก็ยินดีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า ก็อย่างว่านะครับ เป็นของ หายากนะครับ พบเจอน้อยก็อาจจะมีราคา บวก ค่าเดินทางหน่อยหนึ่งนะครับ นี่สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ๆก็ รับชมแล้วก็ถ้าหากมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ แบบนี้ มีราคานะครับ ถ้าเป็นจานมือ จะยิ่งมีราคาแพงมากกว่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก พี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดให้กำลังใจนะครับ คอมเมนต์บอก หรือว่าแนะนำนะครับสำหรับคลิปไหนที่ผมลงแล้วอาจจะ ดูแล้วขัดหูขัดตาก็ปล่อยผ่านๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ